สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอาเบิ่งไงหมุนปลาหมุนดุ้งนี่
พ่อกับซองพ่อดีแทคพี่น้องยามสวยเติบแล้วแหละเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกให้เมียแล้วแล้วก็มานี่ขอเวลามื้อหนึงว่า
หาแต่คุดตรงเนี่ยคิ้ว
พรครูโน่เนาะ
ห่วยลกมาแล้วผู้มีแห้งนะ
กับน้องเคยเพิ่น
เอ้ยนะแม่เอ้ย
นำทีมโดยพ่อใหญ่พาม
ผู้ใดจุ่มคำผู้ใด
ฮะ
จุ่มคำผู้ใด
เจ้าบ่แม่นติ
บ่เลี้ยว
บ่ปากบ่ตีงอีก
ความหลังเพิ่นอีก
ลูกน้องเพิ่น
บ่แม่นบ่แม่นหัวหน้าทีมเนาะพี่ปายแล้ว
บ่เป็นหัวหน้าทีม
มาก้นป่ามาทางป่ากินงัวพี่น้องกินเนื้อว่าซั่นซะอยู่หน้า
บ่บอกให้เอิ้นเอาพ่อบ้านปัน
แม่ใหญ่เขียว
แล้วเขาเจ้าพ่อ
สิได้จักคนแล้วเขาว่าสามสิบแม่นหรือบ่ไผอันนี้นะเออ
ปูน
จานบ่เป็นยาคูเด้บ่ได้ห้องยาคูเด้บาดนี้
เป็นจานแหละ
อืม
โอ้นั่นนี่เลยลุงอ่ะกล้องไม่ใช้หวัดดิ
ว่ายังว่าได้เห็นกับลูก
ทางแต่ป่ายาคิวมีแต่ป่ายาคิวนี่แต่ว่า
เอ้ยป่าไม่ห่างกันเลย
โนคือน้อย
บ้านน้อยเฮ้ย
บ่
น้ำ
เขาบ่มาว่าจะ
สี่ห้าสิบคนเดียวแล้วเนี่ย
มีแต่ป่ายาคิวเด้อพี่น้อง
แต่ลูก
อืม
แต่เสียงสุดลายลูกจักน้ำ กินไหมเอาไหม
เอามือแรงเลยข่อยนะ
จักเลยบ่จักเลยเสียงว่ะว่าโทรบอกเลย
มาเริ่มขุดมานี่ก็ชั่วโมงแล้วพี่น้องก็ได้หลายเติบแล้วเนาะคนประมาณสามสิบกว่าสี่สิบนี่แหละรวมกันแต่มันแตกคนละแจเฮ็ดเวียกสามัคคีเฮ็ดเวียกรวมเฮ็ดเวียกรวมกินกินเนื้อพี่น้องกินงัวอ๋อ ยังอีกเดินหนึ่งนะนี่เนาะ แม่นบ่เอาแล้ว ยังอีกเดินหนึ่งนะ เดินหน้า
แต่เฮ็ดแต่เดือนนี้ก็เยอะ มานอนซะก่อน นอนตื่นนี่ว่ารักกันแล้วแหละ
ตุกน้ำ
ในสวนเขาเลย
งูพี่น้องงู
หาทุกน้ำนี่
กูสิงทางรถ มันงูจงอ่างวะ เออ
และ ธรรมดา เออกูสิงบ่
เออเนี่ยเนาะงูสิงเลย
มันไปคนไปไหน
เดี๋ยวนั่น
มันไปไหนของมันอ่ะ
ทั้งเจ้าแล้ว
มันไปข่อยวะ
อืม
ไหนตัวมันอ่ะ
เนี่ยงู
ไหนหัวมันอ่ะ
เอาจับได้เลยนี่
ไหน
นี่
มา
นี่หางมันนี่ พี่หางหน้าหัว
พ่อก็ยังกินหมูเลย
นั่นหน้าหัวมันน่ะโอ้
เนื้อ
เด่นน่ะ
ทางอ่ะ
นี่หาง
โอ้ยใส่
นี่น่ะหัว
ว่าก็หัวมันเลยนะ
มันขาดเลยดึงมัน โอ้ย
ไปโลด
หยัง งูหยัง
เอ้าไผน่ะ ลุงเตี้ย
โอเคนะ
ดึงห้างเอาเลยบ่อ่ะ
อืม
คือใจเหรอวะ
จานเอางู ไผอีกแล้ว อบ ได้แล้ว ปู้ใจอหลี จับเอางูเลย ในไสล่ะ อืม โอ้ยมันกินหยังกันเนาะมันแม่ไข่ได้น่ะ
ไข่มันเบิดแล้วงู
แม่ไข่ ในไสใหญ่ซำใดเด้อนี่ อืม ปอตัว เม็ดเม็ดปลาย
จ้อย จ้อยงูยังปล่อยโลด
เอามือเลี้ยงบ่
เว้ยมันงูกินกบกินเขียดน้ำมันไปกิน
อืม
ครับยังเอาเนี่ยครับ
ยังยังไก่บ่นี่
ก็บ่ได้ไกลนะ
สี่สิบ
ไปน่ะก็ต่อเขา
ตุกน้ำกินมาเด้อเท้าตุกน้ำกินมาเด้อ
อืมสี่สิบแล้ว เฮ็ด เฮ็ดเวียกรวมกินเนื้อ กินเนื้องัวสามัคคีโอ้ยสี่สิบคน
มีวานกันพี่น้องวานกัน
วาน แต่กี้แบบนี้นะมีแต่วานแต่ข้าวแต่กี้
ก็วานกันนี่แหละ
คุมือนี่ก็ วานแน่แหละก็เอาเนาะหายน้ำ
เบิ่งเด้อกองใกล้ ผลไม้เพิ่นปลูกตายของเพิ่นได้
หัวหน้านำทีมได้น่ะ
วานกันพี่น้องไว้หากันมาซอยกัน
อืม
ครับแต่น้อยจังไงงัวกะเพิ่น
บ่ทันเห็นบ่
เออเห็นแล้ว
แน่ <laughs> เห็นเห็นติ
อ่ะก็ว่าผู้สันเห็นนั่นแล้ว ว่าที่จะเบิ่งหัวหน้าตาคน
อืมผู้คือแล้วไปเบิ่ง
คนมาหลายๆแต่สั่งก็กับงัวเข้าอีซี่โก้ยังไข่เนาะหูยาวๆเนาะ รถใหญ่เด้รถแม่ใหญ่
โอ้ยเขาสิ
ด่างใหญ่คือเพิ่นเว้านะ
อืม ด่างอยู่มันมีสองด่างบ่
มีสองด่าง
ขี่รถเมื่อหน้าบ่เขาว่าเห็นมาแต่เช้าๆ
มาแต่เมื่อวานแล้วมานอนอยู่บ้านแล้วเมื่อคืนนี่
บ่
เออมาประตูจ้าก่อนสิมาเหมือนนี่เนาะ
บ่มีผู้บอกบ่นี่น่ะ
เออที่เขาแล้วก็ออกหน้าเลยแล้วจะพาไปไปปล่อยงัวว่ะ
ถามหาอยู่ถามหาลุง เอ้าคือบ่เห็นลุงปั่นกับลุงเตี้ย เขาเว้าแนวใดว่าแต่เก่าคือว่าลุงเตี้ยเป็นผู้ บอก
เสียก็เคยเลยบ่ได้ยินเลย
ของลุงเตี้ยเว้ากับเฮาอยู่
โอ้ยเว้าถามนี่แหละสองเทื่อแหละ
ฮะเขา
ว่าตอดสิเมา
มาเลยเขา
สิเมา
เขาบ่เฮ็ดว่าซั่นเพิ่นว่า ห่วยเขาบ่เฮ็ด
เทื่อที่สองยังว่าตอดสิเมายังไงอย่าแล้วว่ะ
เออ
เออ
จะว่าเฮามาบ่เอาลุงเตี้ยคือบ่มา ว่ะ
บ่ได้จักซั่นได้อีกอะดิ
แต่เก่าลุงเตี้ยลุงปั่นบ่พลาดนะทีมงานนี่ แล้วพอคำว่า กูก็ยังบ่ฮู้ได้ว่าซั่นบ้านนี่ก็มาซื้อเครื่องกับมึงหั้นนะว่า เราก็บ่ได้เว้าว่าซั่น
เราเป็นได้ยังว่าปุบปับเอาโลดค่ะ
พอโก้เลยโทรไปพอโก้มาซองกับลูกเขย มาก่อนหมู่ โทรไปหาเพิ่น เฮ็ดโลดเพิ่นว่า พอคำอ่อนแล้วบอกเฮ็ดโลดแล้วว่าซั่น แต่ว่าพากันออกมานะ หับบ่อั้นเนาะห้าสิบคนลง เออ ฮะ เออ บ้า เบิดทีมงานเฮาสำนี่แล้ว มันก็บ่ได้ว่าได้ <laughs> บ่เกี่ยว เฮ็ดเวียกสามัคคีเนาะ ประมาณสี่สิบบ่ฮอดห้าสิบแล้วสี่สิบก็บ่ฮอดนะ บ่ฮอด ว่าทั้งลุ่มผู้ก็มีบ่เดี๋ยวนี้นะ
นี่ก็ว่าทำว่าอันขนาดได้ว่าจะเอาไปทีมงานชุมเฮาอ่ะสิบปลายสิบห้าสิบหก
อืม สิบห้าสิบหกวะ บ้านน้อยนำคันเขาจากมาเนาะภาคหัวภาคนะ เออ พวนปั่นก็มาคันมันบอกนะ
เขาบอกอยู่ดิเขาถามอยู่ดิ
อืมเขาพอเพชรพุ่นน่ะเนาะ เฮ็ดเวียกสามัคคีพี่น้องกินเนื้อ หมึกเอามือแรงเลยบ่นี่
เอาแล้วมันบ่คำ
โอ้ใจฮ้อนแท้ เด้กกยุงนี่นะต้นบักใหญ่นึง นี่ ต้นยุงเลยนี่ ฮะ ปาดโธ่ยังมีไม้อันนี้อยู่อย่าไปพัดทันทิ่มได้ไม้อันนี้นะ เป็นราคาเลยนะ
เลยฮอดลงเลย
เก็บภาพมาเพียงเท่านี้พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเด้อมื้อนี้แม่ดีแทคอยู่ผู้เดียว มาถางป่ากินเนื้อก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสบายดี